ด่วนรีบดูก่อนใคร รวมคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเล่าความฝัน ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับซ่อง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเนาะครับผมเนาะอ่าข่าวสาร เอามาเว้าสู่พี่เอามาเอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC หล้าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วพี่น้อง ต้องบอกว่าวันนี้นะครับผมเนาะอ่าหลายคนที่รอคอยอ่าเป็นวันที่ หลายคนรอคอยพี่น้องอ่าเป็นวันที่ หลายคนนำตัวเลขเนาะครับผมเนาะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของแต่ละบุคคลเนาะครับผมเนาะมักไผมักมัน ห้ามกันบ่ได้ ซึ่งมื้อนี้พี่น้องก็มีความฝันของอีหลาน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะก่อนหน้านี้อีหลาน้อยเฮาก็ได้เว้า อ่า ให้ทางเสี่ยโนนฟังเนาะครับผมเนาะว่าอีหลาฝันเห็นแดงจึ่งครึ่งเลยว่าซั่นเดะอ่าซึ่งเป็นคลิปก่อนหน้านั้นบ่าวอีสานก็ก็จะเอามารวมในคลิปนี้นำอ่าท้ายคลิปเนาะครับผมเนาะแต่ล่าสุดพี่น้องอ่าเมื่อวานที่ผ่านมาเนาะครับผมเนาะขณะที่อีหลาน้อยเฮา นั่งกินข้าวเนาะครับผมเนาะก่อนที่จะไปเข้าห้องอัด อ่าเมื่อวานนี้อีหลาน้อยเฮาไปเข้าห้องอัดเนาะครับผมเนาะ แล้วเนาะครับผมเนาะก็มีแม่ค้าพี่น้องลอตเตอรี่มาขาย ซึ่งเนาะครับผมเนาะณขณะนั้นพี่น้องก็มี อ่าทางช่องของเสี่ยนนท์ทางช่องของพ่อเอกทางช่องของครูม่อนอิงเนาะครับผมเนาะได้ถ่ายคลิปอีหลาน้อยเฮาลงนั่นก็คือตอนอีหลาน้อยเฮากำลังเรียกลอตเตอรี่อยู่เนาะครับผมเนาะหลายคนก็สงสัยอีหลาได้ตัวเลขมาจากใดอ่าคือ งวดนี้คืออยากซื้อลอตเตอรี่อ่าคือ ดึงอย่างมั่นใจคือดึงเอาตัวนี้เนาะครับผมเนาะนั่นก็คือดึงให้เสี่ยนนท์นำดึงให้พ่อเอกนำแล้วก็ถามอ่าทาง พี่หมอนอ่า กับทางพี่แองจี้เนาะครับผมเนาะว่าเอาบ่ว่าซั่นเดะ ซึ่งมันเป็นอิหยังที่อ่าค่อนข้างที่จะ แปลกเนาะครับผมเนาะโดนโดนเที่ยเราเราจะเห็นแบบนี้ นอกจากแบบจะมีแบบ FC ขอหรือทางพ่อกรรชัยขอทางผู้นั้นผู้นี้ขอว่าให้หยิบให้แหน่แบบนี้เนาะครับผมเนาะอีหล่าน้อยเราจั่งสิหยิบ แต่ว่าเหตุการณ์แบบนี้พี่น้องมัน มันสิเกิดขึ้นบ่บ่อยคักเนาะครับผมเนาะที่อีหล่าน้อยเราอยากอยากจะหยิบ อยากจะดึงให้อ่ามันเกิดขึ้น บ่ค่อยบ่อย ซึ่งเนาะครับผมเนาะตัวเลขในลอตเตอรี่พี่น้อง อ่าทางแองจี้เองเนาะครับผมเนาะทางหมอนอิงเองก็ได้เว้าว่าอีหล่าน้อยเราตื่นนอนขึ้นมาก็เว้าว่าหล้าฝันเห็นว่าซั่นเดะ หล้า ในความฝันของอีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะจากที่บ่าวอีสานได้ยินทางแองจี้กับหมอนอิงว่า อีหล่าน้อยเราน่าจะฝันเห็นแบงค์ร้อยนะครับผมเนาะแล้วก็ได้เว้าสู่พี่แองจี้ฟังว่า อ่าตัวนี้เด้อพี่แองจี้ว่าซั่นเดะอ่าก็ปรากฏว่าอีหล่าน้อยเราก็มาซื้อ ลอตเตอรี่เนาะครับผมเนาะมาเอาดึงเอาลอตเตอรี่อ่า อยู่ร้านกับข้าวเนาะครับผมเนาะที่กำลังสินั่งกินข้าวอยู่ก็ดึงตามที่พี่น้องเห็นเนาะครับผมเนาะในคลิปนี้ล่ะเดี๋ยวบ่าวอีสานจะเอาให้ลง ลอตเตอรี่นะครับผมเนาะตัวใดอีหลาน้อยเฮาดึงตัวใดทำไมถึงดึงตัวนี้ และอีหลาน้อยเฮาฝันเห็นแบงค์ร้อยคือซื้อตัวนี้ว่าซั่นเด้อ่านี่คือคำถามของหลายคนนะครับผมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อบ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอเราไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะครับผมเนาะอ่าให้เบิ่งด้วยความบันเทิงพี่น้องใครไม่ชอบเรื่องนี้ก็ขอให้เบิ่งด้วยความบันเทิง ครับพี่น้องบ่เว้าหยังหลายยายห่างเนาะครับผมเนาะอยากให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้นำกันเนาะครับผมเนาะอีหลาน้อยเราจะดึงเอาลอตเตอรี่ใบไหนและก็เรื่องความฝันของอีหลาน้อยเราอ่าที่เอามารวมในคลิปนี้จะเป็นยังไงบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจไปเบิ่งคลิปนี้พร้อมๆกันครับ
เอา
เอาเป็นสุดเลย
ศูนย์หนึ่ง
พ่อนนท์เอาบ่
ศูนย์หนึ่ง
ฮะเอาไหม
ศูนย์หนึ่ง
เอาบ่พ่อเอก
วันหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนั่นบอก
แมนอันนี้ไหมกลับกันพ่อนนท์เอาเนาะ
เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ใส่เรียกยัง
อ้าวพ่อเอก เอาบ่
ดึงให้พี่จีนะ
อ่ะ
อันใด
เจ้าเลือกเอาโหลด
อันนี้ได้บ่
เอาโหลด
เราลุ้นเป็นประจ
ใบหนึ่งบ่
สองใบ
เอาบ่
ฮะ
มามา
แบ่งให้บ่
แบ่งให้
แบ่งให้เฮาบ่
เอ๊ะสิเอาน้ำกันหรือสิเอาผู้ใดสิเอา
สุดนี้ช่วยแม่อันนี้เก้าศูนย์เนี่ยรางวัลให้
รอลุ้นรอลุ้นครับ
จังบาท
แปดร้อย
อันนี้ของผู้ใด
เอาพ่อนนท์
มา
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อจ้าแม่เดี๋ยวจะใจแยก
ซื้อให้พ่อมาบัว
ซื้อให้พ่อเอามันต้องออกเนาะ
กำลังจับเลขให้นะครับใส่เลขยัง
ดึงให้พี่จีนะ
มันมาเด้อมื้อแล้วรอรุ่นเป็นกำลังจับให้ครับ
ใจดี
พี่น้อง ตอนนี้เขาอยู่ชุมแพครับกำลังจะไปอัดเพลง
ตัวนี้
รอลุ้นรอลุ้นครับ
เอาพ่อนนท์
มา ถือแท้เบิ่งพี่น้อง
ซื้อให้พ่อมา
เอื้อ
อ๋อคือใจดีแท้
เอื้อ
รางวัลที่หนึ่ง
เอาเด้อปูเด้ออุ๋งอิงจับให้ งวดนี้นะครับ งวดที่แล้วจับให้แปดเจ็ดก็ถือเด้อืมงวดนี้แปดศูนย์หนึ่งกับเจ็ดศูนย์หนึ่งเอาผู้โศกผู้มันว่า
แล้วก็หลายท่านนะครับ
โอ้ย
เลขออกยัง
จะรอรับชมศิลปิน
ห้าแปดเออ เออ เอาเบิดคลิปนี้เลยไปซื้อแล้วเดี๋ยวนี้ล่ะ
แล้วก็เรียกได้ว่า
อีหลีแดงจึงครึ่งอยู่
มีอาหาร
อยู่ไหน
ก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ฝัน
พักผ่อนตาม
ห้าแปด
อัธยาศัยก่อน
ห้าแปดอ่ะ
ครับ
แม่ตอนพี่จีลงไปกินเขาวตอนที่ว่าไปจอดกินเขา
รวมถึงนะครับ
ป้า
สำหรับหลากหลายท่านนะครับมา
ฝันอยู่ในรถ
กับ
ฝันว่า
ฝันเลยได้ยินพ่อว่าเอ้ยอีกห้าสิบแปด
น้องๆหนูๆกับผู้ปกครอง
เอา เอาจักละ จักละบัดเนี่ย เอาให้เบิดเลยปืนนี่
ซื้อบัตรซื้อตั๋ว
บอกเรียกนี่ก็ออกเรียกไงเหรอวะ
สวัสดีพี่น้องชาวเก่า
ใส่คอนเทนต์ว่างเนี่ยวะอุ๋งอิงฝันเห็นเลขแดงจึงคืง
ทางมานะครับ
ฝันเห็นเลขแดงจึงคืงเขียนยังไงแดงจึงคืงวะนะ
ได้อยู่ที่วิเชียรบุรี
สะกดให้เด้อห้าแปดพะนะ เอา
อยากฝันหรือว่าอะไรได้ยินคนเบาอีกห้าสิบแปดกิโลหรือยังไง
อืม
หรือหลาฝันบอก
เดี๋ยวให้น้อง
เดี๋ยวฝันบ่ฝันก็ได้รู้กันละอ่า
เดี๋ยวจะให้รถมันแรงอยู่ว่าสันให้ฟัง
รถเรียนอยู่สัตว์
แบบวันนี้เนี่ยรับแบบรับแบบ
บ่ไม่บ่ไม่ซีรีบอกว่าอีกห้าสิบแปดกิโลเลี้ยวขวาที่บอก
ว่าอะไรได้ยินผู้ใดบอกหรือว่าหลาฝันว่าหลาบ่
แล้วก็
เออ
แต่ว่าถึงแยกวิเชียรบุรีแล้วนะคะ ตรงนั้นแยก
แต่ว่าอีหยังกระเบรกพ่อมาอยู่แล้วล่ะตอนเนี้ยพ่อใส่เท่ละ
ต้นดอกกระดาษผมและขาดไม่ได้เลย ร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลสปอนเซอร์
เมื่อวานค่ะพ่ออีกห้าสิบแปดกิโลถึงถึงที่พักหรือยังไงหรือว่าหรือสี
เออ นี่ละอันนี้ก็ห้ามพ่อบ่ฟังละพ่อเอาเท่ละห้าแปด
จีรีเบรกที่บอกเจ้าก็ไปอยู่จังหวัดสองคนน่ะ
ที่
ปืนลงรถเบิด
ที่ใหญ่อลังการในครั้งนี้นะครับ
น้ำยางดีเลย
พ่อขอตั้งหน่อยยี่สี่สิบบาท
ขอตังค์หน่อยยี่สี่สิบบาทครับ
คนใจเงิน
ผู้ไม่เคยถือเงินนะครับ
ที่ของเสียไปฟัง
ผู้ไม่ผู้ไม่เคยถือเงิน
มีอัน
ไปสิบห้ายางออก
ใจเย็นลูก
ขอในซาบาทสิไปซื้อน้ำบอเอามา
เอ้ยล่ะ
มา
พ่อ
ซื้อยี่สิบบาท
อีหยังเนี่ย
เออ พอจะไปซื้อน้ำกิน
บ่แม่น
อีหลี
กินเอาเพื่อเขาว่าบ่จี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ลองเทียบกับเทียบกับลุงคนนี้เบิ่ง
นั่น
น่าหายเศร้าบาท
น่าหายเศร้าบาท เลตัวนี้ร้อยพออีหลี
เอารอลุ้น
อีหลี มาค่ะ เตรียมดูช่องพ่อการชัยได้เลย
เตรียมดูเลยครับ
เจ้าโหลดแล้วไป
น้องดูนะครับนี่ อุ๋งอิงให้ครับ มันหมานทุกคนนะครับอุ๋งอิงให้นะครับ